ก็จะเห็นลายชัดเจนออกมาแบบนี้นะครับ ก็ดูสวยเก๋ไปอีกแบบนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ DIY สอนถักเชือกกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตการถักเชือกลายงูมาถักเป็นสร้อยข้อมือจะเป็นยังไงไปติดตามชมเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ในการถักวันนี้ก็จะมีไฟแช็กกรรไกรและเชือกพาราคอต สำหรับเชือกพาราคอตความยาวอยู่ที่ประมาณ140เซนถึง150เซนนะครับวันนี้ นี่แหละครับขั้นตอนแรกในการถักเราก็มาทบเชือกให้ได้ครึ่งแบบนี้ นี่เสร็จแล้วเราก็ขด เชือกฝั่งขวามือเป็นบ่วงแบบนี้นะครับนี่ให้ได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเอาปลายเชือกฝั่งซ้ายมือ วก สอดรูจากด้านหลัง นี่นะครับ ได้ลักษณะแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วก็เอา เชือกนี่แหละครับวกกลับไปด้านหลัง เสร็จแล้วก็ สอดปลายเชือกเข้ารูด้านล่าง นี่นะครับเพื่อเป็นการ ดึงถักผูกถักกันนั่นแหละครับในรอบแรก ผูกเป็นปมไว้ในรอบแรกก่อนนะครับ นี่นะครับให้ได้ออกมาเป็นลักษณะ เป็นปมแบบนี้นะครับ เราก็ปรับแต่งตรงปมตรงรูบ่วงตรงนี้ให้ ได้ความกว้างที่พอดี ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปคล้องเกี่ยวกับ ปลายเชือกปมที่เราจะทำในตอนท้ายนะครับ ครับเมื่อปรับแต่งจนเข้ารูปจนได้ขนาดที่พอดีแล้วต่อไปเราก็จะมาถักในรอบ2รอบที่2ก็ถักเหมือนเดิมนะครับนี่ขดเชือกฝั่งขวามือเป็นบ่วงไว้ใน บ่วงแรกแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้ายมือสอดเข้ารูด้านหลังแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาเชือกเส้นเดิมนี่แหละครับ วกกลับไปด้านหลัง แล้วก็ สอดเข้าด้านหลังตรงรู ด้านล่างนี่นะครับ แบบนี้เพื่อดึงถักนั่นแหละครับดึงถักให้เข้ากันนี่ก็จะเป็นการถักในรอบที่2แล้วนะครับ การถักเสร็จในแต่ละรอบเราก็ต้องปรับ เชือกให้อยู่ทรงให้เข้าทรงให้เข้ากันให้มีความสวยงามแบบนี้นะครับ ให้เท่ากันทุกรอบ ดึงเชือกทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้เนียนๆแน่นๆนะครับ เสร็จแล้วก็ถักในรอบต่อไปได้เลยครับก็เหมือนเดิมนะครับขดเชือกฝั่งขวามือเป็นบ่วงแบบนี้ ก็เอาเชือกฝั่งซ้ายมือสอดเข้าจากรูด้านหลังแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาเชือกเส้นเดิมฝั่งซ้ายนี้นะครับ วกไปด้านหลังแล้วก็สอดเข้าตรงรู บ่วง ด้านล่าง สอดจากด้านหลังนะครับแบบนี้ ก็เป็นการผูกถักกันนั่นแหละครับ นี่ครับก็จะได้ในรอบที่3แล้วนะครับ แต่ละรอบก็ปรับแต่งให้เข้าทรงดึงเชือกฝั่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้เข้ากันให้พอดีนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆปรับไปครับก็จะสวยงามแบบนี้ นี่ครับ ก็จะพอเริ่มเห็นลายมาบ้างแล้วนะครับ ก็ถักต่อไปครับในรอบที่4ก็เหมือนเดิมครับขดเชือก ฝั่งขวา1รอบแบบนี้แล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้าย สอดเข้ารูจากด้านหลังแบบนี้ นี่นะครับ เอาเชือกเส้นเดิมนั่นแหละครับที่เราสอดเมื่อกี้วก ไปด้านหลังแล้วก็สอดเข้ารูด้านล่าง เพื่อเป็นการ สอดกลับมาถัก ให้เข้ากันในแต่ละรอบนั่นแหละครับ นี่นะครับ เมื่อสอดเสร็จแล้วก็มาปรับแต่งให้เข้าทรงให้เหมือนกันในทุกๆรอบ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ก็ถักไปแบบนี้เรื่อยๆจน สุดความยาว ที่เราวัดไว้หรือว่าเราต้องการนั่นแหละครับ นี่นะครับก็ถักจนสุด ความยาวที่เราวัดไว้ตามข้อมือของคนที่เราจะถัก ก็จะออกมา แล้วนะครับ หน้าตาก็จะ เห็นลายชัดเจนแบบนี้ เมื่อได้ความยาวที่เราต้องการแล้วต่อไปเราก็จะมาเก็บ ปลายเชือกกันนะครับ วิธีเก็บปลายเชือก เพื่อทำปมนี่ครับก็ขดเชือกฝั่งขวาเป็นบ่วงแบบนี้ก่อน แล้วก็เชือกฝั่งซ้ายก็ขดเป็นบ่วงเหมือนกันนี่นะครับให้ได้ลักษณะ แบบนี้นะครับในครั้งแรก เสร็จแล้วก็เอาปลายเชือกของแต่ละฝั่งนะครับ สอดเข้ารู นี่นะครับฝั่งขวาก็สอดจากด้านล่างฝั่งซ้ายก็สอดจากด้านบน นี่นะครับเพื่อจะเก็บปลายเชือกนะครับ เมื่อสอดเสร็จแล้วเราก็ดึงให้แน่นๆนะครับเพื่อจะ ทำเป็นปมเกี่ยวกับหัวบ่วงที่เราทำไว้ตอนแรกนะครับ นี่นะครับก็จะได้ ปลายเชือกที่เป็นตัว ปมเพื่อจะเอาไปเกี่ยวกับหัวบ่วงแล้วนะครับ นี่ครับเอาละครับเมื่อเสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วต่อไปเราก็จะ เก็บปลายเชือกอีกทีหนึ่งโดยการตัดปลายเชือกทิ้งแล้วก็เอาไฟแช็กมาลนนะครับ ก็ตัดปลายเชือกทั้งสองข้างทิ้ง แบบนี้เสร็จแล้วก็เอาไฟแช็ก มาลนปลายเชือกได้เลยครับ นี่นะครับก็ค่อยๆลนทั้ง สองข้างนะครับ ลนให้ยางเชือกออกมาเสร็จแล้วก็เอา ด้ามไฟแช็กนะครับ ทาบลงไปกับ ปลายเชือกรีดให้เนียนๆนะครับ นี่นะครับเมื่อยางเชือกออกมาแล้วก็ รีดลงไป ให้ยางเชือก เนียนๆไปกับตัวเชือกทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ นี่แหละครับก็เป็นอันเสร็จแล้วครับสำหรับการถักสร้อยข้อมือลายงู ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสวมใส่ข้อมือกันดูนะครับ สำหรับขนาดของสร้อยข้อมือก็ วัดเอาแล้วแต่เราจะถักให้ ใครนะครับข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ก็วัดเอาได้เลยนะครับ ตามข้อมือของคนที่เราจะถักให้นะครับ นี่นะครับเมื่อมาสวมใส่แล้วก็จะดู สวยเก๋ไปแบบนี้นะครับ สร้อยข้อมือลายงู ถักจากเชือกเส้นเดียวนี่ครับ ก็จะออกมา น่ารักสวยไปอีกแบบแบบนี้ละครับ ครับสำหรับการถักสร้อยข้อมือลายงูก็คงไม่ยากเกินไปนะครับเพื่อนๆก็ลองถักกันดูดูไม่ทันยังไงก็ลองย้อนไปดูหลายๆรอบนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ในเพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปสอนถักเชือกก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้ในเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ